นึกว่าคุณจีบปุกกี้
แล้วถ้าเขามาดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้จะพูดว่าอะไร
ถ้าเราย้อนกลับไปได้ไอ้สัตว์ไอ้โง่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยดูหนังเยอะไปอะมึงอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการแห้งเฮ้า เรามีพ็อปใหม่นะคะโอ้ยเอาหลุดไหม รายการแห้งเฮ้าคืออะไรคะคุณเปรม
รายการแห้งเฮ้าคือคลับของคนแห้งที่จะมานั่งเมาส์ให้กลายเป็น house หลังหนึ่งนั่นเองค่ะ
กูเกลียดที่ทุกคนพยายามจะทำท่าประกอบพยายามจะ
บ้านเป็นบ้าน
อะไรต่างๆนานา
ก็วันนี้นะคะมาในเรื่องของรักครั้งแรกของแต่ละคนเป็นยังไง
กูเลือกกูคนแรกเลยไม่แชร์
ทำไมอ่ะ
มันนานมันจำไม่ได้หรอกใครจะไปจำรักแรกได้วะ
ไม่ได้ต้องจำไม่ได
ไม่เอาที่พอ้จำได้ดิมันต้องมีบ้างแหละแบบคนที่อยู่ในความทรงจำลึกๆมากๆอ่ะ
ใช่
ถ้าลึกมากก็อย่าไปขุดดีกว่าไหมอะถ้ามันแบบลืมไปแล้วเลย
อุ้ย อ่ะมากับคำถามแรกดีกว่า
กูกังวลมากเลยกูกังวลเขาจะมาดูกูเนี่ยแหละ
อยาก
ก็ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นห่วงเขามาดู
มันเป็นความทรงจำไปแล้ว
เขาจะมาดู
อยากรู้ว่ารักครั้งแรกของตัวเองอ่ะเกิดขึ้นเมื่อตอนอายุเท่าไหร่
ถ้าคิดว่าคือความรักเหรอถ้าของฟ้าก็น่าจะช่วงม.ปลาย
อ่ะแต่ของเราอ่ะถ้ามันเป็นแบบถ้าเรียกว่ารักแรกแบบที่รู้สึกว่ามันเป็นรักจริงๆอ่ะคือป.4 อนามิกานั่งอยู่ข้างหลังจำได้เลย
ป.4 เหมือนกันป .4 ป .4
เอออนามิกา แล้วก็เป็นแบบเอออันไหนกูบอกกูจะไม่เล่าไง
แล้วบอกจำ
ไอ้
แต่
ไม่ได้
กูบอกว่าทำไมจำได้วะ
จำชื่อแต่จำชื่อเขาได้เลยเขาชื่ออนามิกาตอนสมัยแต่ก่อนมันรู้สึกว่าเมื่อประมาณสักย้อนกลับไปเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
แต้ม
ม.1 มั้งม.1 แหละ
เนาะม.1อ่ะ
ใกล้ๆกันม.2
งั้นอยากให้เล่าเหตุการณ์ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นได้บอกมันมีความโป๊ะไหมมีความแบบเขารู้ไหมว่าเราชอบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแชร์หน่อยได้ไหม
เริ่มจากใครก่อนอะ
จากฟ้าแหละ
เรื่องก็มีอยู่ว่าคือเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเพื่อนในห้องแล้วก็แบบว่า
แป๊บนึงนะอาจจะขออนุญาตแบบดูมือถือไปด้วยนะเพราะว่าสั่งแก๊ปไว้อยู่อะ สั่งมา
ก็คือเป็นเพื่อนกันเสร็จแล้วทีเนี้ยด้วยความที่โรงเรียนตอนนั้นที่เรียนอะเป็นโรงเรียนคริสเตียนมันก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นวงดนตรีเกิดขึ้นเงี้ยเสร็จแล้วทีนี้เราก็คือแบบไปเป็นเราร้องนำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปเป็นแบบมือกีตาร์
อุ้ย
เขาร้องตามเขาร้องตาม
ไม่ถึงร้องนำก็คือร้องนำจังหวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากให้มันอยู่ในหน้าฟีดเฟซบุ๊กกูเลยเรื่องเนี้ย
อุ้ยแรงมาก
แรกๆก็ไม่ได้แบบกูเล่าไปกูก็เขินเนี่ยเอาจริง ด้วยความที่เราซ้อมดนตรีด้วยกันทุกเย็นอะไรเงี้ย แรกๆก็ไม่มีอะไรนะไม่เคยรู้สึกไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
ปุ๊บ
จนวันหนึ่งเรารู้สึกแม่งเท่จังวะเอ้ย
เหมือนสีซออ่ะ
แล้วฉันก็คือไปคุยกับเพื่อนว่าแบบมึงกูว่ากูชอบมันว่ะ
เออมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่จะรู้ความลับของเรา
แบบมึงกูว่า
และอีเพื่อนคนนั้นปากสว่าง
เออ
อีเพื่อนคนนั้นก็คือแบบมันก็เลยไม่ได้รู้แค่เพื่อนคนนี้คนเดียวมันก็กระจายไปในกลุ่มเพื่อนเราว่าเรา
เอา
เพื่อน
ชอบ
ไม่คือเหมือนกับว่าเพื่อน
รู้โลกรู้
เออ
อยากหาทีมมาช่วย support เรา
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราก็ยอมแหละใช่ไหม
ใช่เพราะเราก็แบบอยากได้
เออ
ก็เลยแบบว่าได้มีโอกาสคุยกันอะไรเงี้ยจนแบบเราก็คุยกันเป็นแฟนกันแล้วก็แบบพัฒนาความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เลิศหนอแปล่ว่าสมหวัง
ใช ก็คือสมหวังแต่ก็มันก็จะมี detail ระหว่างทางที่มันก็จะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เราต้องแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่าว่ากันไปอะไรว่ากันไปว่ากัน
bye bye จากกันใช่
พี่แตมมาพี่แตม
ของฉันก็คล้ายๆฟ้าคืออยู่ห้องเดียวกัน
เมื่อกี้ต้าเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช
คนเดียวกัน่ปะเนี่ย
เมืองเขาอายุห่างกันเป็นร้อยกว่าปี
อ๋อ
เออ ก็คืออยู่ห้องเดียวกัน แล้วคือเมื่อก่อนมันก็มีหัวหน้าห้อง แล้วกูก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีเลขาห้อง
เออ
ทั้งห้องอ่ะก็เหมือนว่างไม่มีอะไรทำก็เลยแซวเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันก็แบบ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นชายหญิงไง
หัวหน้าเลขาหัวหน้าเลขาจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อก่อนมี Heartbeat ใช่ปะ
เออเออฮัดดิ
ถึงรัก
ยุคนั้น
เออเออ
นะเป็นห่วง เขาก็ A4 แล้วก็แปะ Heartbeat เรียง
อุ้ย
ประมาณว่าแบบเป็นแฟนกันนะหรือว่าเราชอบแกนะแต่เมื่อก่อนเก็บไว้อยู่นะจนมดขึ้นอ่ะจนมดขึ้นแบบปวกแกะ
คือถ้าเปิด Heartbeat อะ Heartbeat เป็นรูพุนหมดแล้วอะ
ใช่ซองคือเปื่อยยุ่ยก็คือแปะอย่างเงี้ยแล้วก็ยื่นให้ไว้ใต้โต๊ะ
เชียร์โรแมนติกอยู่นะเนี่ย
เขินมากแล้วก็คือเขินมากเออนั่นแหละก็ประมาณนี้แหละก็เขินๆกันไปอ่ะ
แล้วเป็นแฟนเขาไหม
อ๋อ
อืมแค่นั้นแหละเบา
ก็เป็นรักที่สมหวังสมหวังอ่ะที่เหลือผิดหวังหรือนกหรือสมหวังไหมสมหวังเหมือนเขาไหม
เออเออ อ่ะของพี่ไม่ได้เชิงว่ามันผิดหวังแต่มันเป็นด้วยความมันเป็นเด็กน้อยอะ
ไม่เล่าไปชัวร์
เออก็
เออ
อ่ะไม่เล่ามันไม่มีก็ไม่มีอะไรแชร์
ๆอืมอืม
อ๋อใช่
อืมอืม
ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นรักครั้งแรกก็ตอนป .4
อืม
คืออนามิกาแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมันเป็นเด็กน้อย
อืม
ก็ใช้วิธีการแบบทำให้เขารู้ด้วยการนั่งมองหน้าเขาอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
เออ
ยังไงเนาะ
เฮ้ย
ใช่หันไปแบบแล้วก็แบบมองมองอยู่นั่นน่ะมองอยู่นั่นน่ะมองจนอีนั่นเอ้ยจนเขาอะ
อ่าฮะ
จนเขาแบบ มองอะไรอ่ะ
เออ
แบบมองอะไร มีจะลุกขึ้นมาตีแบบมองอะไร มองมองอยู่นั่นน่ะมองจนสุดท้ายโดนอาจารย์เรียกไปด่า เพราะอนามิกาไปฟ้องครู
คือมันน่ารักคือเขาน่ารักใช่ไหม
ไม่เลยอยู่ๆมันเป็นความรู้สึกแบบฟ้าคืออยู่ๆบางวันนั้นมันก็เห็นว่าแบบ
น่ารักจังเลย
เออมันเป็นเพื่อนในห้องเดียวกันเออแล้วไปไปมาๆก็น่ารักจังเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้สมหวังนะแต่อยากจะแชร์เรื่องความประทับใจคือตอนป
อืมอืมอืม
.6 เออ
ก็ไม่ได้ห่างกันเลยตอน
ก็ห่างมา 2 ปีแต่ว่าไปจีบเขา
เออ
ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อนก็
อืม
support ดีเออเขาก็ฝากเพื่อนมาบอกเราว่าเออเราโอเคกับปราบนะเราคิดว่าปราบเป็นคนดีแต่เรายังไม่คิดเรื่องความรัก
เออ อืม
เออเรายังไม่คิดเรื่องความรักถ้าเราคิดเรื่องความรักเมื่อไหร่อ่ะปราบจะเป็นคนแรกที่เราจะพิจารณาเลย
เออ
หลังจากนั้นมาไม่ได้คุยไม่ได้คบไม่ได้เหี้ยไม่อะไรทั้งสิ้น
ของหนูเนี่ยก็ มันจะบอกว่าไม่สมหวังมันก็ไม่สมหวังแหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้คบกัน เรื่องราวมันเกิดขึ้นคนเราเริ่มรู้สึกชอบเขาคนเนี้ยตอนม.2 เพราะว่าตอนนั้นนะเราเรียนวิชาสังคมอยู่แล้วทีเนี้ยคาบนั้นนะมันอะไม่ได้เอาหนังสือมามันก็มาใช้หนังสือเราใช่ไหม มันก็ชี้แผนที่เราไปใช่ไหมในวิชาสังคมมันก็ชี้อะที่แรกอยู่ตรงนี้อ่ะมันก็ชี้ที่สองอยู่ตรงนี้มันก็แบบว่าไม่มันก็ไม่พลิกนิ้วไปนะมันก็เอานิ้วก้อยมันไปชี้ แล้วที่สามมันเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยแล้วคือแบบมันเองอ่ะก็แบบไม่รู้แต่เราอะเห็นปุ๊บเรามานั่งกรีดในใจแบบ
มึงมโนอ่ะมึงลืมเล่าต่อแผนที่ที่สี่อยู่ตรงนี้ แล้ว
ปุ๊บแล้วก็ที่ให้ตรงนี้ก็ครบก็เก็บคือตัวส่วนตัวเวลาแบบว่าจะแบบเริ่มชอบใครอ่ะเราจะมาคิดว่าถ้าหากว่าเราอะได้คบกันอ่ะมันจะเป็นยังไงกับคนเนี้ยแล้วเราอะนึกภาพออกเฮ้ยหรือว่าเราจะชอบเขาวะ
แล้วเขาก็เก็บทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย จริงไม่ต้องสงสัยมั้งอาการที่มึงแอบมากรีดอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็คือใช่แล้วล่ะ
แต่ว่าจุดที่มันทำให้มันไม่ได้ไปต่อเนี่ยเพราะว่าพอม.3 จะแบบขึ้นม.4 เราก็คุยกับเขาแล้วว่าเออเดี๋ยวแบบเขาก็จะเรียนต่อม.4 ที่นี่ที่เดียวกันกับเราแต่ว่าวันนั้นนะเขาเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วเขาว่ามายื่นใบอ่ะไม่ทันเราตอนนั้นเราโมโหมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาทำไมเขาถึงผิดสัญญาวะ ในเมื่อแบบเราแบบคุยกันไปแล้วว่ามันก็เป็นทางที่เขาเลือกเนาะหลังจากนั้นเราก็เลยแบบเฟดออกมาเลยแล้วก็มาเจอกันทีตอนม.4 เพราะว่าเขามาเยี่ยมเพื่อนตอนกีฬาสีจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันสั่งว่าอย่าไปเจอหน้าเขาแล้วเราอ่ะเดินหนีไปเลย
แล้วถ้าเขามาดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้จะพูดว่าอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเสื้อมึง
ไม่ ใช่เปียกน้ำตา <laughs> ยังไม่แห้ง
อ่ะก็อย่างของกี้นะกี้ก็จะเป็นสมัยตอนป .4 ตอนนั้นอยู่เรียนสหก็จะมีทั้งชายทั้งหญิงอยู่ในห้องเดียวกันแล้วพอพักกลางวันก็จะมาเล่นกันก็เล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าเพราะเมื่อก่อนมันจะมีนิยามว่าถ้าเขาแกล้งเราแสดงว่าเขาชอบ
ผู้ชายแกล้ง
ใครเป็นคนนิยามนี้ให้มึงวะ
มันไม่รู้ประจำไม่ได้ว่าสมัยมันนานมากเป็นความเชื่อเก่าๆที่แบบว่า ถ้าเขาแกล้งเราแสดงว่าเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผู้ชายแกล้งเราก็ผู้ชายชอบแกล้งไง
ชื่อนพคุณนะคะพวกชื่อเลย
นพคุณ
ชอบ
นพคุณจีบปุกกี้
เอางี้มึงอย่าลืมชื่อเก่ากูเลยนะเป็นชื่อต้องห้ามมากนะคะห้ามเรียกชื่อนี้สมัยก่อนก็คือพอเราชอบใครสักคนเราก็จะบอกเพื่อนสนิทเราเพื่อนก็บอกหรอขี้ชอบเบนหรออะไรอย่างงี้ก็สัญญาว่าห้ามบอกใครนะจะห้ามบอกใครนะ
เออสัญญา
เท่ากับบอก เท่ากับว่าอินี่รู้อะโลกก็รู้
จริงๆถ้าเราเลือกที่จะบอกใครแล้วอะยังไงก็กระจายแน่นอน
ใช่ความลับไม่มีในโลก
ความเป็นโป๊ะแตกประมาณตอนกำลังเข้าแถวในแถวแหละแถวแบบเตรียมเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยจู่ๆเพื่อนที่สนิทที่นั่งข้างหลังก็เริ่มบอกความลับอะไรสักอย่างคุยกันในแถวอะไรอย่างเงี้ย feel นั้น feel นั้น feel นั้นสักพักมันเริ่มลามมาถึงเราแล้วมีเพื่อนที่แบบไม่ได้อยู่ในกลุ่มมาว่ากี้ชอบเบนซ์เหรอ ก็แบบว่า คือรับมือไม่ถูก
แล้วยอมรับด้วย
ยอมรับด้วยอ่ะ
ก็คือพอขึ้นห้องไปทีนึงอ่ะก็เห็นเพื่อนเขียนบนกระดานคือเราแบบ อ้าวแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แทนที่มึงจะไปโกรธอีพวกเพื่อนๆที่รอมึงอ่ะมึงไปโกรธอี5คนที่คุยกับมึงในวงวันนั้นมันมีใครบ้างลองบอกชื่อไปซิพูดชื่อให้หมดเลย
สายหลังนะ
เอาให้แม่งอับอายกันไปเลยมึงเอาความลับของเพื่อนไปเปิดเผย
โฟเอ็งจี้ต้องล่มสลาย
พอเขารู้เนาะเขาเจ้าตัวรู้เขารู้ว่าเราชอบเขาอะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยนไปเลย
มันเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
โอ้ย ไม่เล่นด้วยหนึ่งสองคือด่าเราเยอะมากงงไม่แกล้งเหมือนเคยแต่เป็นการที่แบบว่าบูลลี่เราไปเลย
รำคาญมึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะอะไรเงี้ยคือเราก็เสียใจมากอะไรเงี้ยตอนนั้นแต่ว่าก็ได้เจอกันอีกทีตอนจะขึ้นปีหนึ่งก็ถามแบบเปิดใจคือตอนนั้นไม่คิดอะไรแล้วอ่ะมันหายไปแล้วเนาะก็ถามเฮ้ยรู้ป่ะตอนนั้นกูชอบมึงอ่ะแล้วมึงทำอะไรกูบ้างจำได้ป่ะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าจำไม่ได้เลย
ช็อก คือเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องน่าจดจำสำหรับบางคนไง มันเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตแต่มันอาจจะเป็น moment สำคัญอย่างของเปรมอะ moment แบบ1 2 3อย่างเงี้ยคือเขาแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาทำแบบนั้นอะ
เออว่าเขาทำอ่ะเออใช่ใช
แต่เปรมไปจำไป่แล้วมันแล้วแต่ moment ของแต่ละคนมากกว่าเนาะ
มันเหมือนแบบเกลทาสุภาษิตที่ว่าคนพูดไม่เคยจำแต่คนฟังไม่เคยลืมไง
โอ้ย
เฮ้ยแต่บอกไว้ก่อนว่าชื่อเมื่อกี้ที่บอกไปเป็นนามสมมุตินะ
อ๋อ
ทันไหม
โอเค
ทันไหม
ถ้าหากว่าไป search ก็เจอแหละ
ไม่น่าทันทั้งชื่อจริงและชื่อเล่น
อยากรู้ว่าอะได้ย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองตอนที่มีรักครั้งแรกตอนนั้นอะอยากบอกอะไรมัน
ก็ทำมันเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ
จะเตือนไหมจะเตือนตัวเองไหมหรือว่ายังไง
ไม่ก็ทำเมื่องั้นมันก็ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เรียนรู้ใช่ไหม
อย่างทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกอย่างนั้นนะรู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็สอนให้เราเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ถ้าวันนั้นเราไม่เรียนรู้ ในการเป็นแบบนั้นอ่ะเราก็จะไม่มีรักที่ดีหรือทัศนคติที่มันแบบโอเคขึ้นในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปก็คงไม่เตือนตัวเองเท่าไหร่หรอกก็ปล่อยให้มันตามตัดสินใจเราตอนนั้น
ก็บอกว่าสู้ไปไปต่อ
ไปลุยลูกไป
เออก็ เหมือนนั้นแหละตัดสินใจตอนนั้นแหละ
ไปให้สุดลูกไปเออ
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปได้เอาตัวเองในวันนี้ย้อนกลับไปเขาเลยบอกว่าไอ้สัตว์ไอ้โง่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยดูหนังเยอะไปอะมึงอะ แล้วย้อนเวลากลับไปได้คงบอกว่าอย่าปัญญาอ่อนอย่าซีเรียสอย่าไปอะไรขนาดนั้นใจเย็นๆเก่ง
เพลงมีอะไรไหม
เหมือนกันนะ
เหมือนใครเหมือนพี่หรือเหมือนนี่
เหมือนใครก่อน
เหมือนกับพี่แตมพี่ฟ้าถ้าหากกลับไปเราก็คงจะไม่แก้อะไรแล้วก็ไม่บอกอะไรก็แบบเรียนรู้เองมึงอะ หัดเรียนรู้เองซะบ้างอะไรเงี้ยถ้าหากว่าเรากลับไปแก้มันก็จะส่งผลกับอนาคตหรือเปล่าเราเคยดูโดเรมอนใช่ไหม การแก้ไขอดีตอะมันจะมีผลกระทบกับอนาคต
ใช่
ถ้าหากว่ากลับไปแก้หนูอาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้
ซึ่งดีนะ
ดูเอาแต่ว่าใครโดนแกล้งอะ
เกียร์
ก็ถ้ากลับไปก็คงบอกว่าหยุดร้องไห้เถอะตาช้ำ เดี๋ยวไม่สวยนะลูกเนี่ยอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับแห้งเฮ้าส์ในตอนรักครั้งแรกก็ ซึ้นๆวุ่นๆนุ่มนิ่มหัวใจกันไปนะคะตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าเดี๋ยวตอนหน้าอาจจะมีอะไรมากมายกว่านี้
ไม่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมากมาย
ตอนนั้นก็เหมือนเดิมก็อย่างเงี้ย
ก็ตั้งแต่ EP แรกจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย
ก็เหมือนเดิม
ค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดได้ทุกอย่างเลยยกเว้นกด report
กด report วันนี้แห้งเฮ้าส์ก็ขอบคุณค่ะ